เป็นอย่างเนี้ย
อืม
จาก
ขั้นเทพ
บอกไปยากนะ
นี่ขั้นเทพแล้วเนี่ย
นะครับ จะให้มัน ยาวเท่ากันกว้างเท่ากัน
ความลึก อันนี้จะทำให้คล้ายละมุดนะ
ใช่เหมือนจากละมุดเลยครับ
เหมือนกลิ่นใช่ไหมพี่
อืม
กลิ่นละมุดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยพอมันใกล้เราก็ดูว่าทำยังไงให้มันลงล็อก
อ่า
บางทีมันอาจจะไม่ลงล็อกเราก็ต้อง ถ้ามันแคบเราก็ ทำสองร่องถ้ามันกว้างเราก็ทำเป็นสามร่องเนี่ยครับ
อืม
นั่นโอ้
โอ้ย
ละมุดได้
แค่นี้ไม่พอนะครับเดี๋ยวเรามาปอกนี้ก่อน
ดูมันจะไม่ง่ายนะ
ไม่พอยังไม่พอ ยังยังไม่พอยังยังยัง
ปอกเปลือกมันออกก่อน
มันต้องใส่ใจไง
อ่าต้องใส่ใจนะ
ผสมจินตนาการด้วย
ก็เหมือนความรักต้องใส่ใจ
ต้องใส่จินตนาการไปนะ
เราใส่จินตนาการไป
เดี๋ยวเราจะทำ